นี่คือย่อโลก Daily Podcast ที่จะย่อสถานการณ์โลกรอบวันให้คุณได้รับรู้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ย่อโลก Daily กับผมชัยรัตน์ถมยา ประจำวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราจะพบกันอย่างนี้จันทร์ถึงศุกร์เพื่อย่อสถานการณ์รอบโลก ผ่านไปแล้วนะครับกับการประชันวิสัยทัศน์ครั้งแรกของคู่ชิงประธานาธิบดีสหรัฐ ระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับโจไบเดนที่สื่อต่างๆรายงานตรงกันว่าเป็นการดีเบตที่วุ่นวายยุ่งเหยิง บางสื่อถึงกับบอกว่าเป็นหนึ่งในการดีเบตที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองสหรัฐ นั่นก็เพราะผู้สมัครทั้งสองคนไม่ได้พูดถึงนโยบายที่เป็นรูปธรรมให้กับคนอเมริกันได้รับรู้ และกลายไปเหมือนการทะเลาะกันขุดเรื่องส่วนตัวกล่าวหากันไปมา ไมค์วอลเลซซึ่งเป็นผู้ดำเนินการดีเบตได้กำหนดหัวข้อในการดีเบตเอาไว้ หก เรื่อง คือเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องของโควิด สิบเก้า การแต่งตั้งผู้พิพากษาศาลสูง ผลงานที่ผ่านมาของทั้งสองคน การเหยียดเชื้อชาติและความรุนแรง และเรื่องสุดท้ายคือความน่าเชื่อถือของการเลือกตั้งครั้งนี้ ซึ่งตลอดการดีเบตที่ใช้เวลา เก้าสิบ นาทีปรากฏว่าประธานาธิบดีทรัมป์พูดแซงโจไบเดนถึง เจ็ดสิบสาม ครั้งจนถึงจุดหนึ่งโจไบเดนถึงกับหลุดปากออกมาว่า Will you shut up man หรือนายช่วยหุบปากหน่อยได้ไหม
You should go out and vote. You're in voting now. Vote and let your senators know how strongly you feel.
Are you gonna pack the court?
Let vote now.
Are you gonna pack the court?
Make sure you, in fact, let people know your senators.
See, he doesn't want to answer the question.
I'm not gonna answer the question because,
Why wouldn't you answer that question?
because the question is, the question is,
You want to put a lot of new Supreme Court justices, radical left.
the question, will you shut up, man?
Who is your, listen, who is on your list, Joe?
แล้วก็มีหลายต่อหลาย
Who's
This is so,
ครั้งนะครับที่ไมค์วอลเลซ
on your list?
Gentlemen, I think we've
ผู้ดำเนิน การดีเบตต้อง
this is so
ended this.
พูดเตือนให้ทรัมป์หยุด
He's gonna pack the
พูดแทรก
We have
court and he's
จนดูเหมือนว่า
ended, no, no,
not gonna give a list.
เป็นการดีเบต
we have ended this segment.
ระหว่างวอลเลซกับทรัมป์มากกว่าที่จะเป็นการดีเบตกับไบเดน บรรยากาศการดีเบตฟังดูวุ่นวายเพราะมีการพูดแทรกตลอดเวลาจนกลายเป็นเหมือนการทะเลาะกล่าวหากันไปมาและไม่ได้ลงรายละเอียดนโยบายของผู้สมัครแต่ละคนซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้มีสิทธิ์อยากจะฟังนะครับ ถึงแม้การสำรวจความคิดเห็นหลังจบการดีเบตผลที่ออกมาไบเดนจะเป็นฝ่ายชนะแต่สำหรับผู้ที่ยังไม่ตัดสินใจว่าจะเลือกใครเนื้อหาการดีเบตในครั้งนี้ระบุว่าไม่สามารถทำให้พวกเขาตัดสินใจได้ สำหรับไบเดนแล้วการดีเบตในครั้งนี้เป็นโอกาสสำคัญที่จะทำให้เขาโน้มน้าวผู้มีสิทธิ์ที่ยังไม่ตัดสินใจเลือกใคร ขณะที่ทรัมป์นี่คือโอกาสที่จะทำคะแนนตีตื้นพลิกสถานการณ์ที่ตอนนี้คะแนนความนิยมยังเป็นรองไบเดน แต่นักวิเคราะห์มองว่าดูเหมือนทรัมป์จะพลาดโอกาสนี้เพราะรูปแบบการใช้ถ้อยคำดูถูกถากถางข้อมูลลอยๆที่ใช้ทำให้คนอเมริกันรวมถึงผู้ที่สนับสนุนทรัมป์รู้สึกว่าเป็นบุคลิกภาพที่ไม่พึงปรารถนา การสำรวจความคิดเห็นของคนอเมริกันที่ชมการดีเบตครั้งนี้ร้อยละหกสิบเก้าระบุนะครับว่าเป็นการดีเบตที่น่ารำคาญจนมีการตั้งคำถามว่าจำเป็นหรือไม่ที่ต้องมีการดีเบตอีกสองครั้งที่เหลือ โดยทีมหาเสียงของไบเดนยอมรับครับว่ามีการพิจารณาในเรื่องนี้ว่าจะดีเบตในครั้งต่อไปหรือไม่หรือต้องให้แน่ใจว่าจะมีกฎมาควบคุมทรัมป์ไม่ให้พูดแทรกเหมือนกับที่ผ่านมา แต่ว่าล่าสุดทีมหาเสียงของไบเดนออกมายืนยันแล้วนะครับว่าไบเดนจะร่วมการดีเบตในสองครั้งที่เหลือและเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงของการดีเบตปรากฏว่ามีผู้บริจาคเงินให้กับการหาเสียงของโจไบเดนถึงหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาท สัปดาห์หน้าในวันที่เจ็ดตุลาคมก็จะเป็นการประชันวิสัยทัศน์ระหว่างคู่ชิงรองประธานาธิบดีก็คือไมค์เพนซ์รองประธานาธิบดีคนปัจจุบันกับผู้ท้าชิงคือกัมมาลาแฮร์ริสที่หลายฝ่ายกำลังจับตามอง ในการแถลงข่าวของกระทรวงสาธารณสุขอินเดียระบุนะครับว่าน่าจะมีชาวอินเดียติดเชื้อโควิด สิบเก้า มากกว่า หกสิบ ล้านคนจากประชากรทั้งหมดกว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านคน ตัวเลขนี้มาจากการตรวจเลือดหาแอนติบอดีเพื่อคาดการณ์สัดส่วนประชากรที่ติดเชื้อและสามารถเอาชนะเชื้อโควิดได้ซึ่งพบว่าจนถึงเดือนสิงหาคมมีประชาชนหนึ่งคนในทุกๆสิบห้าคนที่มีอายุมากกว่าสิบปีที่น่าจะติดเชื้อโควิด สิบเก้า การสำรวจพบนะครับว่าตรวจพบว่ามีผู้ติดเชื้อในเขตสลัมในเมืองร้อยละ สิบห้าจุดหก ในเขตเมืองที่ไม่ได้อยู่ในเขตสลัมร้อยละ แปดจุดสอง และในชนบทร้อยละ สี่จุดสี่ โดยมีการเก็บตัวอย่างจากเลือดของประชาชนกว่า สองหมื่นเก้าพัน คนใน ยี่สิบเอ็ด รัฐในช่วงกลางเดือนสิงหาคมถึงกลางเดือนกันยายน ปัจจุบันอินเดียมีตัวเลขผู้ติดเชื้อสะสมอย่างเป็นทางการที่ หกล้านสองแสน คนมากเป็นอันดับสองรองจากสหรัฐ แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ระบุนะครับว่าตัวเลขของผู้มีแอนติบอดีควรจะนำมาพิจารณาอย่างระมัดระวังเนื่องจากเป็นแอนติบอดีที่อาจจะเกิดจากการติดเชื้ออื่นที่ไม่ใช่โควิด สิบเก้า สมาคมขนส่งทางอากาศระหว่างประเทศหรือว่า ไออาต้า เตือนนะครับว่าผู้ที่อยู่ในอุตสาหกรรมการบินอาจจะต้องตกงานเพิ่มอีกหลายแสนคนจากผลกระทบของโควิด สิบเก้า โดย ไออาต้า ประเมินตัวเลขการจราจรทางอากาศในปีนี้ลดลงจากเดิมหลังจากสิ้นสุดฤดูการท่องเที่ยวเมื่อหน้าร้อนที่ผ่านมา ไออาต้า ซึ่งมีสมาชิกเป็นสายการบิน สองร้อยเก้าสิบ แห่งคาดการณ์นะครับว่าการจราจรทางอากาศในปีนี้จะลดลงร้อยละ หกสิบหก เมื่อเทียบกับระดับการจราจรของเมื่อปีที่แล้ว นอกจากนั้นอาจจะต้องใช้เวลาอย่างน้อยอีก สี่ ปีกว่าจะกลับไปอยู่ในระดับก่อนที่จะเกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า การระบาดระลอกที่สองและการจำกัดการเดินทางของรัฐบาลประเทศต่างๆทำให้ยากต่อการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมการบิน ไออาต้าได้เรียกร้องขอให้มีการใช้มาตรการในการตรวจหาเชื้อของผู้โดยสารก่อนออกเดินทางเพื่อเพิ่มความมั่นใจในการเดินทางด้วยเครื่องบินและทำให้รัฐบาลประเทศต่างๆมั่นใจที่จะเปิดพรมแดนมากขึ้น
Just imagine If you were standing right here over sixty years ago, you'd be standing in the middle of an orange grove. One visionary man stood right where you are now, but instead of orange trees, he envisioned a magic kingdom. This man's name was Walt Disney, and his dream would be called
แต่ที่ ได้รับผลกระทบอย่างชัดเจนและปลดแล้วแน่นอนก็คือพนักงานของสวนสนุกดิสนีย์
Disneyland.
สองหมื่นแปดพัน คนในแคลิฟอร์เนียของสหรัฐอเมริกานะครับ หลังจากที่สวนสนุกไม่สามารถเปิดทำการได้เป็นระยะเวลานาน โดยดิสนีย์ระบุว่าร้อยละหกสิบเจ็ดของพนักงานที่ถูกปลดเป็นพนักงานพาร์ทไทม์และไม่ได้ระบุรายละเอียดว่าสวนสนุกแห่งไหนปลดคนเท่าไหร่ ในขณะที่สวนสนุกดิสนีย์ในฟลอริดา ปารีส เซี่ยงไฮ้ ญี่ปุ่น และฮ่องกง กลับมาเปิดให้บริการแล้วแต่สวนสนุก California Adventure และ Disneyland ที่อยู่ที่อนาไฮม์ที่รัฐแคลิฟอร์เนียยังคงจะต้องปิดอยู่ ในช่วงไตรมาสที่สองของปีนี้ดิสนีย์ขาดทุนไปกว่า สามหมื่น ล้านบาท จากการต้องปิดสวนสนุก โรงแรม และเรือสำราญ ส่วนในไตรมาสที่สามขาดทุนเพิ่มอีกเกือบ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท ทางการรัฐแคลิฟอร์เนียยังไม่อนุญาตให้สวนสนุกดิสนีย์เปิดทำการได้ เนื่องจากอัตราการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ยังคงสูงอยู่ ก่อนหน้านี้ย่อโลกเดลี่ได้เคยนำเสนอสาเหตุที่ทำให้ช้างในบอสวานาตายไปหลายร้อยตัวนะครับ เนื่องจากเกิดจากแบคทีเรียที่มีพิษหรือสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน ล่าสุดที่ซิมบับเวก็เกิดเหตุช้างกว่า สามสิบสี่ ตัวตาย โดยพบว่าช้างที่ตายอยู่ในลักษณะแบขาเอาท้องนาบลงกับพื้น ซึ่งผู้เชี่ยวชาญระบุว่าพวกมันตายอย่างกระทันหัน เจ้าหน้าที่อุทยานไม่เชื่อนะครับว่าพวกมันเป็นเหยื่อของการล่า เนื่องจากงายังติดอยู่ที่ตัวมันอยู่ และช้างที่ตายอาจจะมีมากกว่านี้เพียงแต่ยังหาไม่พบ ผลการชันสูตรซากของช้างพบว่าตับและอวัยวะอื่นๆอักเสบ ซึ่งเบื้องต้นสันนิษฐานว่าอาจเกิดจากโรคบางอย่าง เนื่องจากในช่วงฤดูแล้งที่มีอากาศร้อน ช้างจะแย่งกันหาอาหารและแหล่งน้ำ การพบช้างตายจำนวนมากที่ซิมบับเวในครั้งนี้เกิดขึ้นไม่ถึงสัปดาห์ หลังจากที่มีการเปิดเผยผลการตรวจสอบสาเหตุการตายของช้างที่บอสวานาว่าเกิดจากสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินที่เป็นแบคทีเรียมีพิษ นักวิทยาศาสตร์เตือนนะครับว่าสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงอาจทำให้แบคทีเรียมีพิษเติบโตอย่างรวดเร็วจนเป็นสาหร่ายตามหนองน้ำเนื่องจากมันชอบน้ำที่อุ่น บอสวานาและซิมบับเวเป็นแหล่งที่อยู่ที่สำคัญของช้างกว่าครึ่งในทวีปแอฟริกาโดยมีประชากรช้างกว่า สองแสน ตัว
This is Zoe. Just like you, she uses lots of different cards and I Ds to get through her day. What if all Zoe needed was herself? Introducing Amazon One, a free service that lets you use your palm to quickly pay for things.
Amazon บริษัทค้าปลีกขนาดใหญ่ได้เปิดตัว Amazon One ที่เป็นระบบที่จะทำให้จ่ายเงินเข้าที่ทำงานหรือสนามแข่งกีฬาได้ โดยไม่ต้องใช้บัตรหรือการสัมผัสเพียงแต่ใช้มือของเราโบกไปมาเท่านั้นนะครับ Amazon One เป็นระบบระบุตัวตนโดยใช้ลักษณะเฉพาะทางกายภาพของบุคคลหรือ Biometrics โดยใช้การอ่านลายมือ ซึ่งลายมือของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน Amazon จะเริ่มใช้เทคโนโลยีนี้กับร้านขายปลีก Amazon Go สอง ร้านที่ตั้งอยู่ในเมืองซีแอตเทิลซึ่งเป็นที่ตั้งสำนักงานใหญ่ของ Amazon ปัจจุบันมีการใช้เทคโนโลยี Biometrics ในการระบุตัวตนนะครับ อย่างเช่นลายนิ้วมือ ม่านตาหรือว่าใบหน้า แต่การใช้เทคโนโลยีใหม่นี้ก็ทำให้เกิดความกังวลเรื่องข้อมูลส่วนตัว ว่าจะมีการเก็บรักษาข้อมูลของลูกค้าอย่างไรให้ปลอดภัยจากแฮกเกอร์ โดย Amazon บอกว่าข้อมูลเหล่านี้จะได้รับการปกป้องจากระบบหลายชั้น โดยข้อมูลลายมือจะไม่ถูกเก็บเอาไว้ในเครื่องอ่าน แต่จะถูกส่งไปยังที่เก็บที่เป็นคลาวด์ซึ่งมีระบบการรักษาความปลอดภัยสูง และทั้งหมดก็คือย่อโลกเดลี่กับผมชัยรัตน์ถมยาประจำวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ นี่คือย่อโลก Daily Podcast ที่จะย่อสถานการณ์โลกรอบวันให้คุณได้รับรู้